พระเจ้าไม่เคยเรียกใคร เพราะว่าคนนั้นมีการกระทำที่คู่ควร
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม รักษาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า ผู้วินิจฉัยบทที่ หก ข้อ ยี่สิบหก และสร้างแท่นบูชาถวายพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ที่บนสุดของป้อมนี้ ใช้ก้อนหินก่อให้เป็นระเบียบ แล้วนำโคตัวที่สองนั้นฆ่าเสีย ถวายเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เผาด้วยไม้รูปอาเชรา ซึ่งเจ้าโค่นมานั้น อ่านเพิ่มเติม ผู้วินิจฉัยบทที่ หก ข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง
ในวันเดียวกันที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ปรากฏต่อกิเดโอน ทูตสวรรค์ได้บอกให้เขาทำลายแท่นบูชาพระบาอัลที่บิดาของเขาสร้างขึ้น และให้สร้างแท่นบูชาขึ้นใหม่เพื่อพระเจ้า ประชาชนได้ละทิ้งและตรงกลับมาหากิเดโอนที่ได้มีชัยชนะเหนือชาวมีเดียน แต่แท่นบูชาที่ถูกสร้างใหม่นี้มีความสำคัญมากในเรื่องรายละเอียด แท่นบูชาคือที่สำหรับการนมัสการ นี่เป็นสัญลักษณ์ที่กิเดโอนทิ้งพระอื่น และกลับมานมัสการพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย ชาวเมืองต้องการฆ่ากิเดโอน เพราะการที่กิเดโอนทำลายแท่นบูชาทำให้ชาวเมืองโกรธมาก นี่คือเหตุผลที่เขาต้องสร้างแท่นบูชาใหม่เพื่อพระเจ้าในเวลากลางคืนเพราะเขารู้ดีว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมาก แต่ก็ยังเชื่อฟัง การกระทำเช่นนี้ของเขาแสดงออกต่อพระเจ้าว่า กิเดโอนจะติดตามพระเจ้า แม้ว่าจะต้องถึงแก่ความตาย ในความเชื่อและชัยชนะมาถึงเราได้โดยความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความล้มเหลวในการรักษาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า เป็นเหตุผลสำคัญในความพ่ายแพ้ในทุกการต่อสู้ก่อนที่พระเจ้าจะใช้กิเดโอน พระองค์ต้องการคนที่ซื่อสัตย์และจดจ่อที่พระองค์เท่านั้น ข้อสังเกตคือ พระเจ้าไม่ได้ให้กิเดโอนทำลายแท่นบูชาก่อน แล้วพระองค์จึงทรงเรียกกิเดโอนด้วยการกระทำของเขา ของประทานและการทรงเรียกไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา พระเจ้าไม่เคยเรียกใคร เพราะว่าคนนั้นมีการกระทำที่คู่ควรเมื่อการทรงเรียกมาถึงชีวิตของเรา เป็นเวลาที่เราจะต้องเข้ามาสามัคคีธรรมใกล้ชิดกับพระเจ้า คุณพยายามที่จะหลีกหนีแท่นบูชาแห่งการสามัคคีธรรมใกล้ชิดกับพระเจ้า และมุ่งหน้าตรงไปเพื่อเผชิญบางอย่างด้วยตัวเองหรือไม่ การเผชิญด้วยตนเองไม่ใช่หนทางของพระเจ้า จงละทุกสิ่งที่ทำให้คุณละทิ้งพระเจ้า และคุณจะพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งเมื่อมีพระเจ้า
การไม่รักษาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า เป็นเหตุผลสำคัญในความพ่ายแพ้ในทุกการต่อสู้
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าในทุกวันตลอดวันคืนชีวิตของลูก ขอให้ลูกใกล้ชิดพระองค์ทุกๆวันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน